คู่เอกของรายการศึกเพชรเจ้าพระยาครับโดยเสี่ยยูริสุวิทย์โกยินยงครับจันทร์ที่สิบสามมิถุนายนห้าเก้าจากสนามมวยเวทีราชดำเนินครับ เพชรดำสอสง่าการช่างครับ เจอกับคึกคักปอเปาอิน ลูกหลานจากแดนอีสานทั้งคู่นะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ครับกรรมการณรงค์รวมจิตกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับ เข่าแรกเข่าครับ เสียบซ้ายครับเพชรดำเพชรดำนี่แดงนะครับจากบุรีรัมย์ครับลำปลายมาศอ้าวแม่คึกคักพยายามจะบวกซ้ายคืน เจอขวาของเพชรดำครับ ขวากับซ้ายอีกแล้วครับแม่ ขวากับซ้ายครับเนี่ยครับซ้ายมาครับคึกคัก โอ้โหแข้งซ้ายสวยครับ ต่อยหมัด แข้งขวาครับเพชรดำ เอาปังโอ้โหกำปั้นขวาครับก้นเตี้ยเลยครับ ล้มทั้งยืนครับกรรมการต้องนับครับณรงค์รวมจิต โอ้โหไปพลาดโดนหมัดครับต้นยกสามเท่านั้นเองครับเดี๋ยวดูภาพช้าครั้งหนึ่งโอ้โหมันเต็มหมัดจริงๆครับ โอ้นี่ถ้าเกิดซ้อมไม่ดีนี่ไม่ลุกแล้วครับ โอ้คึกคักครับไปพลาดครับ โอ้ ต้องเอาคืนเป็นอย่างน้อยแหละครับหมายถึงว่าเอานับคืนเป็นอย่างน้อยแหละครับทางด้านของคึกคัก นี่แหละครับมวยไทยนี่ไปเผลอไปพลาดนี่แหมบางทีมัน กูไม่กลับมาครับ ปล่อยตัวยกสามมานี่คึกคักต่อ สามสอง นะครับ โอ้โห แต่เชื่อว่าหมดยกนี้เปลี่ยนเสิร์ฟแน่นอนครับ อยู่ที่ว่าเพชรดำจะต่อเท่าไหร่ เดินครับคึกคัก ต้องชกแบบคึกคักแหละครับ เดินชนเข้าไปครับเพชรดำก็โต้ ตีเข่าขวาครับ ล็อกรัดตีซ้ายครับคึกคัก เอาหน่อยครับซ้ายครับเอาละครับเอาหน่อยครับ หาเหลี่ยมตี หาเหลี่ยมตีอืมซ้ายครับเจอศอกขวาของเพชรดำ ต่อยหมัดครับคึกคัก แข้งซ้ายครับโอ้ลูกหนักเหลือเกินครับแทงเข่าซ้าย ฟันศอกซ้ายเพชรดำผลักออกตีซ้ายตามครับคึกคัก กรรมการแยกครับณรงค์ โอ้เล่นต่อยลำตัวครับ ฟันศอก ต้องรอ โอ้ดีครับฮุกซ้ายขวาตรงอีกแล้วครับ แหม ฟันศอกซ้ายครับเพชรดำ ไม่ได้ถอยอย่างเดียวครับ ถอยแล้วรอบวกครับ จังหวะนี้ โถมตัวเข้ามาด้วยครับคึกคัก เพราะคึกคักเองก็ไม่มีทางเลือกนะครับต้องเดินเต็มที่ครับ เหยียบคันเร่งครับ ในก็ตีต้องตีต้องตีทีทีครับ แม่หมดยกที่สาม อืมมีจุดเปลี่ยนครับคุณผู้ชมครับยกสามไม่มีจุดเปลี่ยนครับ กำปั้นขวาของเพชรดำครับเล่นงานเอาคึกคักต้องโดนนับแปด ยกสี่ครับเพชรดำต่อ สี่หนึ่ง ครับ โอ้ต่อไม่ไกลนะครับแฟนมวยก็ยังมองว่าคึกคักมีโอกาสกลับมาได้ครับ โดยเฉพาะเข่านี่ครับตีซ้ายตีขวา โอ้ต้องตีเอาคุณภาพแล้วครับคึกคักไม่ต้องตีเอาปริมาณครับ อ่าเสียบขวาจบได้สวย เดินครับแข้งซ้ายแม่รอดักศอกขวาศอกขวาครับแทงเข่าซ้ายมาเพชรดำ แกมีลูกอย่างเงี้ยครับมีหมัดมีศอกไฟขู่ด้วยครับ อ่าขยมขยมตีเข่า ตีเข่าซ้ายครับคึกคักตีเข่าขวาครับ ตีซ้ายไปเจอซ้ายของเพชรดำ ยังครับยังไม่ยังไม่หยุดครับหยุดไม่ได้ครับ เกมมันบีบให้ต้องเดิน ล็อกได้เพชรดำตีคึกคักโต้ ซ้ายอืมแลกเข่ากันอยู่ครับ แลกเข่ากันอยู่ครับเองมาฆ่าคืน ลุยโอ้โหแข้งขวา โอ้ล้มไป ลุกขึ้นมาใหม่ แข้งซ้ายครับคึกคัก แต่ก็ถือว่าชกด้วยความคึกคักสมชื่อแหละครับตอนนี้ พยายามทุกวิถีทางครับแต่ว่าเพชรดำเองก็มีโต้ตลอดครับ ถีบไว้ครับเพชรดำ คึกคักโดนนะครับนี่เป็นคู่เอกนะครับศึกเพชรเจ้าพระยาครับ ยอดนี้เก็บได้ หกแสนสองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ต่างชาติเก้าสิบหกคน ไม่ขาดทุนครับแต่ก็ไม่ได้กำไรครับ งัดศอกโอ้ยเอาโอ้เนี่ยครับ โอ้ ไปพลาดเจอศอกอีกแล้วครับ ก้มหน้าเลยครับ ไปกันใหญ่ครับแบบนี้ โดนแล้วมีอาการครับ คึกคักโดนแล้วมีอาการครับไอ้ที่ทำมานี่หายเกลี้ยงเลยครับ ดูครับเพชรดำจะเก็บได้ไม่ได้ครับ เก็บได้ไม่ได้ครับ โอ้โหจนปัญญาล่ะครับ กรรมการณรงค์ครับแยกออกมา อืมชักจะท้อไปด้วยแล้วครับตอนนี้ทางด้านของคึกคัก ไม่คึกคักแล้วครับหมดยกสี่ครับ ยกที่ห้านี่ต่อไกลไร้ราคาครับ ไม่มีทางเลือกครับต้องหมัดครับ หมัดศอกเท่านั้นครับ แต่ว่าไอ้หมัดศอกนี่เพชรดำดูดีกว่าครับโอ้ ก็เดินแหละครับเพียงแต่ว่ามัน มันคิดอะไรไม่ออกแล้วครับตอนนี้ คือเหมือนเดินไปตามหน้าที่ครับว่า ไม่ยอมง่ายๆ แต่ว่าอย่างอื่นนี่เพชรดำเห็นหมดแล้วครับ เห็นอาวุธก็โต้ได้ทุกลูกด้วย หมดยกสุดท้ายครับ นี่ครับเพชรดำสอสง่าการช่างครับจากลำปลายมาศบุรีรัมย์นะครับ ก็ชนะไปด้วยคะแนน สี่สิบเก้าต่อ สี่สิบหก ทั้งสามเสียงเลยนะครับ ธนดลอยู่เบิกสินชัยจุลวงศ์และชัยยุทธขำนเรศครับ ไปที่เพชรดำสอสง่าการช่างนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนน ส่วนผลการแข่งขันคู่อื่นนะครับเพชรตาแมวสอสตรานะครับก็